ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
โชคดีนะ ที่ข้าเห็นคุณหลวงไปหาเองที่เรือน ข้าจึงรีบไปดักรอเองไว้ก่อน ไม่งั้นเกิดเรื่องแน่ นี่เองเห็นคุณหลวงถือปืนมาไหมล่ะฮะ
ต่อไปข้าจะระวังตัวให้มากกว่านี้ก็แล้วกัน
ช่วงเนี้ย ข้ารู้ว่าเองอยากไปหาคุณมาลัยอยู่บ่อยๆแต่มันไม่ถี่ไปหน่อยหรอวะ ถ้าคุณหลวงจับได้ขึ้นมา แผนการที่เราวางไว้มันจะพังหมดนะเว้ย
ขอบใจเองมากเว้ยที่เตือน
เออ ฝากไว้คิดด้วยแล้วกัน
ตอนแรกกับผมก็ไม่คิดอะไรนะขอรับ แต่พอมาคิดดูแล้ว ค่อยมารู้ว่าคุณหลวงคิดว่ากับผมแอบออกไปกับคุณลำเพย จนถึงขั้นจะเอาปืนมายิงกับผมทิ้ง
ฉันขอโทษนะเดช ต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่วู่วามแบบนี้อีกแล้วอะ ยกโทษให้ฉันนะเดชนะ ยกโทษให้ฉันนะ
ขอรับ
ถ้าเดชยกโทษให้ฉันแล้วจริงๆอ่ะคืนนี้ ฉันขอนอนค้างด้วยนะ
เรียบร้อยขอรับ วันนี้คุณหลวงต้องไปหาท่านเจ้าพระยาไม่ใช่หรือขอรับ
เออจริงด้วยสิ ขอบใจนะที่เตือน
เดี๋ยวคุณหลวงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปรอที่หน้าเรือนเลยก็ได้นะขอรับ เดี๋ยวผมรีบไปหยิบกระเป๋าให้
ขอบใจนะ
ขอรับ
คุณหลวง
มีอะไรหรือเปล่าขอรับคุณลำเพย
ฉันนึกว่าคุณหลวงอยู่ว่าจะมาขอเงินเพิ่มซะหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอเย็นนี้ก็ได้
เดี๋ยวก่อนสิขอรับคุณลำเพย
มีอะไรจะให้เงินฉันหรือไง ร้ายเหมือนกันนะจ๊ะเดชเห็นหน้าซื่อๆแบบเนี้ยรู้จักแอบยักยอกเงินไว้ใช้ด้วย
ไม่ใช่ขอรับ เงินนี้ได้มาจากคนที่เช่าสวนและไม่มีเงินจ่ายเลยจ่ายมาเป็นผลไม้แทนนะขอรับ
แล้วยังไงต่อ
คุณหลวงยกให้กับผมตัดสินใจเอง กับผมก็เลยเอาผลไม้ไปขายแล้วก็ได้เงินมานี่แหละขอรับ
ไม่เลวฉลาดกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ
ต่อให้ไม่มีเงินเดือนจากทางราชการแค่บรรดาที่ดินที่คุณหลวงมีอยู่ กระผมคิดว่ากระผมสามารถทำให้มันผลิดอกออกผล มีกินมีใช้กันอย่างสบายๆกันทั้งเรือนอยู่ขอรับ
ขนาดหมามันยังรักลูกมันเลย คุณหลวงจะใจต่ำทรามกว่าสัตว์เดรัจฉานเลยหรือเจ้าคะ
แล้วนี่เองเอายาขวดนี้ให้ลูกเองกินหรือยัง
ยัง
นี่ยาอะไรฮะถึงมีพิษร้ายแรงขนาดเนี้ย
คุณหลวงชาดอกงิ้วเจ้าค่ะ
รอฉลองอิสรภาพกันได้เลย
ในเมื่อคุณหลวงไม่ยอมปล่อยกระผมกับคุณมาลัยไป กระผมก็จะอยู่ดูแลคุณหลวงไปตลอดชีวิตเอง
ไม่มีคำสาบานอะไรทั้งนั้นเผามันให้หมด
นี่ละหัวใจหนึ่งที่มันคงเสมอ พร้อมจะให้เธอตลอดไป นี่ละชีวิตหนึ่งที่ยังคงวางไว้ ให้เธอคนเดียว เธออาจไม่รู้ เลยยังสงสัย ว่าทำไม ฉันจึงทำเพื่อเธอทุกอย่าง ต้องการสิ่งใด ทุกอย่างที่ทำไป นั้นเพื่ออะไร ฉันไม่มีเหตุผลใดๆให้เธอ รักมันมีเหตุผลในตัวของมัน ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอมรับมันไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการ เหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป